หกเดือนหลังจากนั้น ฮะ มึงโดนตืบหัวไม่ใช่เหรอวะ เอาแล้วมันเตรียมปืนมาหากูทำไมเนี่ย อ๋อ แบบโดนคุมอยู่ ไอ้พวกซิมมอนปะเออ พวกใส่หน้ากากเนี่ย น่าใช่ ไปสิโว้ย
Mo easy lo yao.
โทษทีนะพวก
How hung la.
ขอเวลาแป๊บ อุ๊ย โอ้โห มึงโชว์เทพอีกแล้วเนี่ย ไอ้พวกนู้นเอาปืนจ่อเฉยๆทำไมอะ นี่โชว์กุญแจมือด้วย เข้ามาสิจ๊ะ อัพแล้วมึงตั้ง นานไม่ยิงนะ
I need a weapon to kill assholes like you.
หยอก อืม แบะ อืม ครีกราด เฮ้ย นี่อะไร สวิตช์ประตู สวิตช์ไฟ อันล็อก สวัสดีครับ ข้างนอกมีอะไร อ้าว เชอรี่ก็โดนจับมาด้วย โอเค ฮึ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 แอบให้แอบ อืม กูอยู่ใต้เตียง อย่าคนเยอะ มึงเสร็จกูละเรียบร้อย หันหลังก็เสร็จกูดิ นี่ อุ้ย อย่า ผู้หญิงตัวน้อยๆ ลืมไปเหรอว่าเชอรี่คือ supergirl อือหือ ช็อตเลยทีเดียว เอาแล้วกูมาดูเป็นเจค
It's been a real slice of heaven.
อะไรที่ยันหน้า อืม อืม โดดเตะ แล้วปืนนี่เอาไม่ได้จริงๆใช่ไหมแต่ห้องมันขาวจังวะมันทำอะไรวะเนี่ย ผมได้ยินเสียงคนวะ มันอยู่ห้องนั้นอะ stealth คิว อือไม่ค่อย stealth เท่าไหร่ แอคเยอะอะแอคเยอะ อืม อืม ทำไร ทำไรฮะ หมัดมันสั้นแป๊บนึง อืม ไงมึง หลบดิจิตอลอืมฟาด อุ้ยอะไรวะเมื่อกี้กล้องกูก็มองไม่เห็น ทุ่ม โอเคไม่ทุ่มนี่หว่าตอนนี้เพิ่งเที่ยงเออ พูดผิดพูดผิดต้องต้องเที่ยงอย่างเงี้ยเออต้องเที่ยงต้องเที่ยงทุ่มไม่ได้ ห้องนี้ไปไม่ได้นะ
So close. Stand on.
เอ้ยไงก็นี่ไง ปีนเลยไม่ได้ ต้องดันมานี่ ชอบ ชอบ บอกเลยว่าไกลนะเนี่ยมา อืม ชอบ ใครอยู่ข้างล่างกูไม่มีเงาตัวเองเฉยๆเปิดสวิตช์แป๊บไม่ใช่นะมันคือปืนสลับกล้องได้ นี่เชอรี่ แอบอยู่ในตู้ห้องนี้ยิงไม่ได้ เฮ้ย พาร์ทกูจะรู้ได้ไงล่ะอ้าวเชอรี่เก็บแล้ว นู่นนู่น เออจากการ เชอรี่มีอาวุธแต่กูไม่มี แล้วเชอรี่รู้รหัสเหรอเอ้า รู้เฉย อ๋อต้องซูม X สี่เหลี่ยมชวับชวับ X สี่เหลี่ยมชวับชวับโอเคเฮ้ยแล้วเชอรี่รู้ได้ไงวะ ก็น่าจะมี password บอกอะเออถ้าริมเป็นเชอรี่เดี๋ยวก็รู้เองว่ามันรู้ได้ไง ชวับ พบกันยังสองคนนี้เออเจอกันสักทีหรือเปล่า ไปเจอกันเจอกัน
Jake!
เจ๊ก อ๋อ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 โอเคโอเค อืมเปลี่ยนเสื้อกันหน่อยเล็กเล็กน้อย
Where are we?
อยู่ไหนกันเนี่ยพวกเราอะ
China.
จีน
Obviously, but where? Why?
ก็ ก็พอจะรู้อยู่แต่
Don't know,
มันคือที่ไหนเหรอไม่รู้ไม่สนด้วย
don't care.
แต่อันเนี้ยสนนะอันนี้สนสนใจ
Just know I am done being their guinea pig.
รู้แค่ว่าโดนลักพาตัวมาเนี่ย
What did they do to you?
<laughs>
พวกมันทำอะไรกับคุณบ้างเหรอ
He said something about
เยอะแยะ เลย พูดอะไรเกี่ยวกับ
using my antibody
การใช้ ภูมิคุ้มกันของฉันอะ
to enhance the Z virus.
ไปพัฒนาไซ ไวรัส
Oh no.
แย่เลย นะ
What else did they say?
แล้วมันพูดอะไรอีกไหม
You know anything about an
รู้อะไรเกี่ยวกับ
Albert Wesker?
เอ่ออัลเบิร์ตเวสเกอร์ปะ
What?
ฮะ
Take that as a yes.
คิดว่าใช่แล้วกัน
They talked about him.
พวกมันพูดถึง เขา
A lot.
พูดมากด้วย
I guess he had an antibody that could fight off any virus.
ร่างกายเขาคงจะ
Apparently,
ต่อต้านไวรัสได้ทุกชนิดอะ
he abused his gift.
ดันทิ้งของขวัญตัวเองเพื่อต้องการการ
Took it for granted.
ยอมรับซะงั้น
Ended up turning himself into some kind of monster.
แล้วก็กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ เป็นปีศาจ
You know, I thought dear old dad was just a deadbeat who skipped out on us.
ฉันก็ คิดว่าแค่จะเป็นแบบ พ่อที่งี่เง่าอะไร
No,
ประมาณนี้แต่
no, he was actually a freaking nut job who almost destroyed the world.
ไม่ใช่เลย ไม่ใกล้ เคียง เป็นคนที่จะทำลายโลกต่างหาก
Your father's actions have nothing to do with you.
การกระทำของพ่อคุณ ไม่ได้มีผลอะไรกับคุณนะ
Yeah, but his blood does.
ใช่การ กระทำมาไม่แต่
It's the whole reason why we're even here.
เลือดอะใช่
I mean, come on.
นั่นคือเหตุผลที่เรา มานี่
You really think that crazy doesn't run in the family?
เข้าใจยัง จะไม่คิดจริงๆเห รอเรื่องผลกระทบของครอบครัว
That nothing of who my father was didn't somehow get passed on down to me?
ก็แกไม่ได้มีพ่อแบบฉันหรืออะไรอย่างนี้ไง
You of all people should know that's true.
คนแบบแกนั่นแหละที่จะรู้ความจริง
I'm just saying.
ก็แค่พูดลอยๆอะ
The man that I am,
คนที่ฉันคิด ว่า
things that I've done, at least it all makes a little bit more sense now.
เป็นคนคนนั้นอะ อย่างน้อยก็ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย
What?
อะไร
You can blame your father all you want,
จะพูดอะไรกับพ่อของแกก็พูดไปเถอะ
but at some point, you have to take responsibility for your own actions.
แต่บางที แกก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อผลกระทบที่จะตามมาด้วยล่ะ ไปละ หน่อย
I have to let my superiors know I'm okay.
ฉันจะบอกหัวหน้ารู้ว่าฉันไม่ เป็นไร
But first, we need a way to contact them.
แต่ต้องหาทางติดต่อก่อน ตึงวะตึง ชอบอืมอุ้ยเดี๋ยวไอ้ข้างหลังนี่ก็ยิงไม่หยุดเลย มาทำไม อือจระเข้ฟาดหาง วิ่งเลยแล้วกันต้องไปไหนนะ อือห้องนี้ห้องอะไรก็ไม่รู้ ไอดี
What the hell's this?
อะข้างหน้ากูก็มีมอน โอ้โห ไม่เป็นไร เติมเลือด เติมเลือดให้วะ อืม
I'll tell you this, it took a lot of money to build something this big.
จะบอกกันนะ มันต้องใช้เงินขนาด หนักเลยล่ะเพื่อสร้างสิ่งนี้
No kidding. I never saw anything outside the one crappy room they had here.
ไม่ได้ ล้อเล่นอะแต่ฉัน ไม่เคยเห็นอะไรข้างนอกเลยตั้งแต่โดนจับ กระสุนก็ไม่ค่อยมีเนาะอืม อะไร หนึ่ง สอง โอเค ครบสามอัน เฮ้ยนู่นนู่นนู่นไอ้นู่นยังยังรอดชีวิตอยู่อีกนะ แต่เราไม่สนละ เราใส่ละ อุ้ย กูก็คัดซีนอยู่แล้ว อ้าว ประตูห้องนู้นเปิดเฉย ยังออกไม่ได้นะที่นี่ เฮ้ย มันวิ่งตามตูดเนี่ย
So, what they have you doing for the past six months?
แล้ว พวกมันทำอะไรกับเธอบ้างเหรอ ระยะหกเดือนเนี้ย
You name it. They were trying to research the virus I'm carrying.
ก็รู้อยู่แล้ว
It was the same thing I went through after Raccoon City.
ก็พยายามเอา วิเลือดวิจัย ไวรัสฉันไป วิจัยอะดิ
It was just as shitty the second time.
เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้แรคคูนซิตี้ล่มสลายอะ
Jeez,
แล้วจะเกิดขึ้นอีกครั้ง
I'm sorry.
โทษทีที่ถาม มันต้องใช้กี่อันนะกว่าจะได้ออก อือหือหือหือเปียโน เจคเล่นไปด้วยเหรอ เดี๋ยวมันก็ชิลเกินเนาะ กูก็กดเปียโนแบบคนอื่นยิงกันกูก็กดเปียโน เออได้ด้วย มีการ์ดอยู่ข้างล่าง ชุบปั๊บอืม กูชักอยากรู้จริงๆแล้วมึงใช้กี่อันวะเนี่ย สิบอันเลยเหรอ สาม สี่ หก แล้วก็เจ็ด มึงใช้กี่อันสิบ ครบแล้วไป เก้าแล้วก็สิบครบ เปิดประตูนั่นให้กู ยังไม่ให้ออกนะไม่งั้นเราอยู่ในนี้ต่อ ต้องกดปุ่มสองปุ่มพร้อมกัน <laughs> ไอเฟรมเว้ย อะไรอะ
What is this?
อะไรอะ
Data from your experiments.
ข้อมูลการทดลองของคุณ อ่าฮะ
Here we go.
เอาแล้วนะ บันทึกมาเลย
Hello.
It's all...
เจ๋งเป้งเอ่อ ทั้งหมดอยู่ นี่เลยฮะ
Why don't you call your boss?
ไม่โทรหาบอสซะก่อนเหรอ
It's me,
ฉันเอง
Sherry Birkin.
เชอรี่เบอร์เกน
Yes, he's okay.
อ่าใช่ เขาปลอดภัยดี
We were detained
เรา
at a facility
โดนลักพาตัวอยู่ที่ศูนย์วิจัยในจีน
in China. Really?
จริงเหรอ
All right. I'll send you our exact coordinates.
โอเค งั้นส่งพิกัดไปให้แล้วกันนะ
They're already here in China.
พวกเขาก็อยู่ จีนเหมือนกัน
It's over. We're saved.
เรียบร้อย เราปลอดภัยแน่
Hallelujah.
เจ๋ง
So you ready?
พร้อมปะล่ะ
Done.
เสร็จละ
Now let's get the hell out of here.
ออกจากที่นี่กัน
Let's go. These guys aren't much for conversation.
ไป
Good.
ไปออกสักที โอ้โห
Are you kidding me?
บ้าปะเนี่ย
Oh crap!
โอ้โอ้เดี๋ยว
Run!
มันขึ้นทางไหนทางนี้เหรอ อ๋อ มันขึ้นได้แค่ทางนี้ ไป แล้วกูล่ะ วิ่ง อย่ายิงนะ ไม่เหลืออะไรแล้วนะกู เลือดก็เหลือแค่นี้ อื้อหือ อ๋อ อย่ามีมอนนะ โอ้โอ้ไม่เหยียบกูเลยล่ะ
Jesus Christ!
อ๋อ ก็บอกเลือดมีแค่นี้ เออฮือ ไม่เป็นไร
Jesus Christ!
เลือดกูเต็มแล้วตอนนี้ เอาเอา เชอรี่ไปทางนั้นก็ไม่บอก อือ เกือบม่องแล้วกู ดีฮะ อ๋อ บันไดนู้น มึงเอาอีกแล้วเหรอ
Oh, come on, enough already!
เออ ไม่หยุดสักทีวะ กระตุก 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 กระตุกไล่ scope เมื่อกี้มันเป็น scope อะไรเหรอ ทำไมกระตุก เปิดอันนี้ให้กูโดด โอเค แกก็ไม่ได้เก่งหรอก มอไซค์
God, how the hell do I get over there?
ไปตรงนั้นยังไงวะเนี่ ย
I could swing off that statue if I got it to the right angle.
เฮ้ย เดี๋ยวกล้องมันล็อกอะไรวะ
<laughs>
แค่นั้น แหละ
Thanks for the opening.
โว้ย
Sherry, I found a bike. Just hold on.
เดี๋ยวไปเอามอไซค์แป๊บรอก่อน อืม มอเตอร์ไซค์ไมเตอร์ซอ เก็บนี่แป๊บ ไปละ สวัสดีจ้า ไงพี่ มึงจะรอก่อนทำไมวะ แต่มันไม่เท่อะ อือหือ แล้วลงมาคือถนนเลย โอเค ทุกคนครับสำหรับ Resident Evil หก ใน part ที่สามก็ในเรื่อง Jake นะก็ขอจบไปแค่นี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย เจอกันใน part ที่สี่ครับบ๊ายบายฮะ